ผิดพลาดพลั้งไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เราเรียกว่าการกินส้มสี่ทิศนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันจะอยู่ในหนึ่งในตำราของก๊วยป่วยครับผมดินน้ำลมไฟ นะครับแต่ละคณะแตกต่างกันไปนะครับในลีลาของการแสดง นะของแต่ละคณะ อย่างที่ผมพูดให้ทราบว่า ถ้าดวงวิญญาณของครูบาอาจารย์ท่านได้รับรู้ ท่านก็คงจะดีใจว่า สิ่งที่ท่านสอนไว้นะครับ จากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่น ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ยอดตลาดอินทกามอาจารย์ศักดิ์บอกแดง และอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยนามก็ขอกราบประทานอภัยสำหรับผู้รู้ด้วยนะครับและนี่คือหนึ่งตำนานของสิงโต ลูกหลวงพ่อ โอภาษีครับตบมือเป็นกำลังใจครับ
ครับ
เอาละเว้ย และนี่เป็นอีกหนึ่งคณะนักเรียนของฝั่งธนบุรีนะครับที่ เรารอคำตอบว่า จะมาร่วมเทิดพระเกียรติ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในวันที่ ยี่สิบเจ็ด
ครับเป็นการสวัสดีนะครับนะก็จะนำตัวนักกลับบทมากล่าวขานก็ไม่พอนะครับจึงนำคนมากราบสวัสดีพร้อมๆกันครับก็พ่อแม่พี่น้องครับนะผมบอกแล้วนะครับการแสดงชื่อมาเยอะสิงโตครับแต่การแสดงนั้นจิตแตกต่างกันไปนะครับแต่ละทีมงานแต่ละความคิดนะครับจึงกระดับอ้าวต่อครับ
ถ้าไม่ติด นี่ เทวดาตัวน้อยอ่ะ อ่านแฟนเยี่ยม เฮ้ยเพื่อรวบรัดตัดความเพิ่มดีกว่า เออ
และเป็นการย่นย่อจากการแสดงสิงโตตื่นนอนนะครับนะ
แหม
กับแป๊ะได้มาปลุกสิงโต นะเพื่อที่จะให้เดินทางกลางป่า สำหรับตะแป๊ะ
ไม่ตึงเว้ยไม่ตึงไม่ตึง
อ่ะสำหรับตะแป๊ะนะครับ ลื่นไว้
กำลังจะบอกว่าถ้ามันวิ่งแล้วหกล้มเนี่ยมันจะหามาก
อ่ะ
ได้แล้วตกรถเครื่องเสียงก็หาอยู่นี่
ครับ สำหรับตะแป๊ะนะครับนะภาษาสิงโตหรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกตะแป๊ะ แต่จริงๆแล้วในตำนานคือพระจากสวงสวรรค์นะครับนะ เขาเรียกว่าพระยูไลไหลฮุกนะครับหรือเทพเจ้าทรงศิลป์นะครับถ้าเปรียบสมัยนี้เขาเรียกว่าแปะลงสีนะครับนะเป็นผู้เป็นประชาชนธรรมดาแต่ทรงศีลจนมีญาณที่พิเศษนะครับสามารถบังคับและเสกทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นของพิเศษได้นะครับนะ วันนี้เมื่อกี้ข้างบ้านส่งไลน์มาบอก นะครับผมก็เลยบอกไปนะครับ
ครับ
จริงๆผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้นะครับนะ
ถ้าเราขานตามตำรา
ครับ
แล้วแต่ฉบับ และหัวที่เห็นนี้เป็นหัวแดงดำ
ครับ
ส่งสัญญาณมาว่าน่าจะเป็นหัวของกวนอู
ครับผม
นะ
เขาบอกว่ากวนอูออกรบครับต้องแดงดำครับถ้าแดงทองกวนอูทรงยศหรือว่ากวนอูเสวยสุขนะครับนะ
และเดี๋ยวจะได้ชมครับหัวจักรพรรดิ นะ
ทำไมล่ะ ดูเนี่ยเช้าเช้าดูลูกพี่เนี่ย พูดก็พูดไม่หมดพอเราพูดหมดมางอนเรา
ว่ากูบอกหัวจักรสิงโตหัวจักรพรรดิมึงก็บอกจักรพรรดิดำ อ้าว มึงใครมีเข่งมาล่ะเข่งเอาเข่งมาใส่เนี่ย
ฮะ
เอาเข่งมาครอบ
ขออนุญาตนะฮะดูสิงโตยิ้มๆหน่อยนะครับนะไม่นั่งเศร้านะฮะ
นัดเหรอ
อ๋อยิ้มแล้วยิ้มแล้ว นั่งเหมือนนั่งเหมือนง่วงนอนยังไงไม่รู้
นี่ นี่ก็เป็นผู้ที่มาร่วม บุกเบิก นะครับในงานเทิดพระเกียรติองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ในระหว่างที่อยู่ไลไหลฮุกนั้นเดินทางมาปลุกพญาราชสีห์ซึ่งกำลังกำลังหลับอยู่ในภวังค์นั้น ให้ออกเดินทางมากลางป่าเพื่อที่จะไปหายาสมุนไพร และระหว่างที่เดินทางมากลางป่านั้น สายตาสายตาถึงได้เหลือบไปเห็นว่าเอ๊ะใครมาตั้งอะไรเอาไว้ตรงนี้นี่ละไม่มีเจ้าของเดี๋ยวเราจะลองลิ้มชิมรสดูซะหน่อยว่า ของทั้งสี่ส่วนสี่สิ่งนั้น มันจะอร่อยอร่อยขนาดไหน
แล้วก็มีความสงสัยว่ามันเป็นกับดักอะไรหรือเปล่า นะครับที่จะทำให้พญาคนเข้าไปติดกับดัก ตามตำรับตำราก็บอกว่า พญาสิงห์ต้องสง่างามครับและผมเชื่อได้เลยว่าทุกๆคณะที่ทำการแสดงในวันนี้ ท่านมีเงินแสนท่านก็ไม่สามารถนะครับ นำทุกคณะมาครบได้ขนาดนี้
ครับผม
ครับแต่ต้องขอขอบคุณคุณอำนวยหริยานนท์หรือว่าพี่แดงนะครับเป็นผู้ที่สร้างสรรค์ตำนาน ประวัติ นะครับ ของงานแห่เจ้าพ่อพระเพลิงตลาดพลู นะ ดูแล้วเป็นยังไงครับคุณแหลมครับ ทั้งสี่ทิศ
ครับผม อนุรักษ์โดยเด็กรุ่นใหม่ครับนะฝีไม้ลายมือนั้นสุดยอดนะการเชิดหัว ไม่ใช่สุดยอดคณะเดียวนะทุกคณะครับที่ผม
ทุกคณะ
ที่ผมเห็นมาครับเป็นรูปขบวนครับทุกคนมีกลเม็ดเก็บลายนะครับที่จะทำการแสดง โดยเฉพาะเราไม่ได้เห็นจัดๆนะครับนะ
นี่ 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 นี่นี่
เป็นการหยอกครับนะ หยอกหรือว่าเขี่ยเท้าปัดนะครับนะสิ่งที่มีชีวิตออกครับ
ปกติตียืน
นี่
นี่
ตบมือครับนี่นะครับ
ปรบมือ นี่
ช้าๆพี่จ๋า
อ่า
พี่จ๋าเว้นจังหวะนิดนึงช้าๆจะสวยครับพี่จ๋า
สิงโตรุ่นเก่าเขาจะไม่ใช้มือจับนะครับ นะ เขาใช้ความสามารถ
นี่
โดยการใช้ปากสิงโต
ขยับขยับ
นะครับ ผมไม่ได้เจียออกหน้าออกตานะแต่ที่ผมเห็นเนี่ย มีหนึ่งคณะแม้กระทั่งเหรียญบาท
ครับผม
ยังตวัดเข้าปากได้
ฮะ
ครับวันนี้ไม่รู้จะได้เห็นหรือเปล่า ทีมงานของลุงพ่อไพบาลนะครับ ผ่านไปในด่านที่หนึ่ง เขาเรียกว่าสี่ทิศนะครับ
ครับใครเก็บกระเป๋าได้ช่วยนำมาคืนด้วยนะครับ ลายสไปเดอร์แมนนะครับด้านสีแดงนะครับ ใครเก็บได้ช่วยนำมาคืนด้วย
ตังไม่คืนแต่กระเป๋ามาคืนก็ยังดี
แล้วทำไมเขาถึงไม่กินลูกต่อไปทำไมเขาถึงโดดมากินลูกนี้
ไม่รู้ รู้จะถามเหรอ
นะ อ้าว
คนข้างบ้านก็ลืมเล่าไปหมดพัก
กูไปแล้ว
<laughs> เขาวางไว้สี่ทิศเนี่ย
ครับ
นะครับไม่ได้เป็นการลองของนะ
ฮะ
แต่มันมีเรื่องราวของการแสดงของเขา
คือมันเป็นประตูที่เขาจะเข้าไปกินลูกกลางนะครับ หรือว่าลูกยอด
อ่า แล้วถือว่าสวยครับ
นี่ ช้าๆนิดนึงครับสวยงามครับ
คุณเป็นใครไปบอกเขาอ่ะช้านิด
ไม่ผมอยากดูผมมองไม่เห็นนะเขาโยนเร็ว
ไม่รู้อ่ะอาจารย์พลก็หันมามองเนี่ย
อ่ะผมเขาโยนเร็วผมก็เลยบอกเขาโยนช้าๆหน่อย
งั้นสโลได้ปะ ลงแรงล่าง จ้า เป็นผลไม้มงคลลูกที่สอง
เปลี่ยนหัวเปลี่ยนหางกลางอากาศตบมือนี่นะครับผมบอกแล้ว
อ่า อ่าแล้วหันควับมาเนี่ยดูแววตาของพญาฟ้าจะสี ครับ วางแดง จะตีลังกาหรือวางแดงเราก็พี่น้องกัน นะครับ สายเลือดศิลปะการเชิดสิงโต ครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้แบ่งแยกไว้ครูบาอาจารย์บอกว่ามันก็สิงโตเหมือนกัน ครับ เมื่อกี้ทิศเหนือ ทิศใต้ เรามาดูซิว่าจะไปทิศไหนต่อ ระหว่างทิศตะวันออกกับทิศตะวันตก ทุกท่าทางจังหวะ
เป็นการแสดงโชว์ของทางด้านทีมงานลูกหลวงพ่อโอภาสีนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกในนามว่าสิงโตกึ่งศตวรรษ นะครับเพราะว่าเขาสืบรุ่นสู่รุ่นมามากมายหลายสิบปีนะครับนะจนกระทั่งมาถึงรุ่นนี้ ยอมรับครับ นะว่าครบเครื่องทุกๆทีมงานครับทุกๆการแสดงนะครับ ที่มาแห่กันในวันนี้นะครับ
ดูลีลาการย่างก้าวดูลีลาการหันมอง นะครับ ไม่ใช่ดุดันอย่างเดียวนะครับ แต่ก็สวยงามด้วย บนความดุดัน
เป็นไงล่ะ
อ่า
เห็นหรือเปล่า เห็นไหม
มันไม่เห็นนะ
เห็นว่า
มีตา
เห็นว่า
เขาเคลียร์มาข้างหลัง
อ่า
โอ้
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
และเป็นต้นที่อยู่ในทิศตะวันตก
ลีลาท่านี้ก็เรียกกินหายนะครับนะ
เดี๋ยวคายเดี๋ยวคายเดี๋ยวคาย
อ่ะ แล้วเสร็จตัวหลังก็จะแกะเป็นภาษา
ต้องไปบอกก่อนทำไมวะ พี่หรอไอแลนด์มันพูดอะไรเยอะมาก
ผมรีบผมรีบพูดให้หมดนะเดี๋ยวผมจะได้ไปมหาชัย
เอามะพร้าวมาให้มันเดี๋ยวมันจะขอไม่ได้มันจะรีบไปมหาชัยนะ และอีกหนึ่งลูกในทิศตะวันออก ซึ่งมีความหมายแต่ละทิศ ทั้งรอบด้าน ครูบาอาจารย์โบราณโบราณเขาได้สั่งสอนกันไว้ ถึงอาจจะไม่ดีเท่าที่ครูบาอาจารย์ บอก
ไม่เต็มร้อย
แต่
นะแต่ก็ให้แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ คุณเล็กใจกำลังยืนดูอยู่นะ นี่ก็หนึ่งผู้ผลิตหัวสิงโตเหมือนกัน
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
ดูแต่ละตามคุณเล็กใจ อ๋อ ในขณะนี้แดดกำลังเริ่มลมกำลังดีครับ นะ ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก เปลี่ยนเป็นข้าวได้ไหม ดู ดูการไขว้ขา ครับ เป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์จำวังแดง หลานชาย แล้วคุณปากอ่ะ ลูกชาย เป็นทายาทของอาจารย์จำวังแดงครับครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้รับไม่ได้รับข่าวข่าวเลยก็เป็นเพื่อนพ้องในวงการด้วยกัน นะครับ แต่ศิลปะการเชิดของสิงโตสไตล์วังแดงยังคงอยู่ครับ ลูกหลวงพ่อ โอภาสี ขออนุญาตพูดถึงผู้นำสิงโตลูกหลวงพ่อโอภาสีสักหน่อย พี่ศรีโอภาสีเป็นคนแรกที่นำสิงโตไทยไปโกอินเตอร์ ต่างประเทศ นำธงชาติไทยไปปักให้เรียนรู้ว่านี่คือสิงโตประเทศไทย เป็นคนแรก ไก่ ไก่ ยี่สิบเจ็ดมาละ มาละ ยี่สิบเจ็ดวันเทิดพระเกียรติสุดสาคุณโต้ง ทายาทสายเลือดของ วังแดง บางทีบางท่านอาจจะสงสัยว่าสิงโตทำไมมาแล้วไม่กินเลย สิงโตเป็นสิงห์พญาราชสีห์ที่สง่างาม นะครับทุกอย่างก้าวทุกลีลาก็จะต้องดูว่าสิ่งที่ตนจะต้องทานเข้าไปหรือว่ากินเข้าไปนี้ มีพิษหรือเปล่า เป็นกับดักของนายพรานหรือไม่ หลังจากที่สำรวจดูเรียบร้อยแล้วก็กิน ขอบคุณนะครับผู้ที่ ให้การสนับสนุนทุกท่านและผู้ที่กำลังไลฟ์สด ไปทั้งประเทศไทยครับให้ได้รับรู้ว่านี่คืองานบุญประเพณีดีๆของพี่น้องชาวฝั่งธนบุรี
โดยเฉพาะที่ย่านตลาดพลูแห่งนี้นะครับนะ
ครับ นี่คือถนนแห่งประวัติศาสตร์ตลาดพลู เจ้าของสโลแกน เพื่อหลอไม่ทำแล้วใครจะทำอ่ะ มังกรนี่ก็ไม่เอาเลย สโลแกนนี่คนอื่นห้ามใช้นะ มันเก่งที่วันล็อก อ่ะ
ครับก็ผ่านพ้นไปครับเป็นทีมงานที่สามและขณะนี้กำลังเข้าไหว้ หรือว่าเข้ากราบคารวะครับท่านประธาน ป้ายแดงหรือว่าท่านประธานจัดงาน คุณพิสันจุกพิจิตรหรือว่าเฮียหลอตลาดรูโฟโต้ ครับและต่อไปจะเป็นลูกพ่อไผ่บางทรงฤทธิ์ครับ
ครับและต้องขอขอบคุณลูกพ่อไพบาลทรงฤทธิ์ด้วยนะครับที่มาร่วมเทิดพระเกียรติองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับผม
และก็ทีมงานของสิงโตลูกเจ้าพ่อธงชัย และก็ทีมงานของคุณเกี้ยวมังกรหยก
และทุกๆทีมงานนะครับที่เรามาร่วมกันสร้างสีสัน
ครับ
ให้การแสดงเชิดสิงโตแบบภาคพื้นหรือว่าสิงโตโบราณนั้น
ครับ
ให้ดำรงคงอยู่นะครับนะ คู่ประเทศไทยต่อไปนะครับนะสิ่งดีๆเช่นนี้ ไม่มากก็น้อยครับอยากจะให้เยาวชนรุ่นหลังหรือเยาวชนรุ่นถัดไป อนุรักษ์และเก็บเอาไว้นะครับนะเป็นสิ่งที่ดีๆไว้บอกลูกบอกหลานบอกต่อกันไปนะครับนะ
ครับแล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ คุณโต้งนะครับทีมงานลูกพ่อภาษี
ครับผม
นะครับกับทีมงานลูกเจ้าพ่อพระเพลิง
ครับผม
นะครับที่จะมาร่วมเทิดพระเกียรติในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ
ครับ
ครับอ่ายังไงแล้วก็
ชวนเขาชวนเขาจะไม่บอกเขาเวลาแห่เวลาไหน
สี่โมงเย็น
ถ้าเราต้องมาสักบ่ายสองนะครับมาหาข้าวหาปลารับประทานกันก่อน
ผมบอกแดดร่มลมกำลังดี
มาปุ๊บจะเข้าไปในโรงเรียนธนบุรีเทพีวรารักษ์
นี่
แล้วไปพักผ่อนก่อนนะครับแล้วรับประทานอาหาร
และต้องกราบขอบคุณสิงโตรุ่นพี่สิงโตรุ่นครูบาอาจารย์นะครับเสี่ยเหี่ยว
ครับ ครับ
นะครับหรือว่าเหี่ยวของเรา
ครับ
นะครับลูกเจ้าพ่อพระเพลิงรุ่นเก่า
ครับผม
นะครับลูกเจ้าพ่อพระเพลิงรุ่นเก่า อ่าตอนนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นมังกรหรือสิงโตนะครับทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้
ครับ
ให้การสนับสนุนนะครับ
พูดถึงเรื่องสิงโตรุ่นเก่าครับและสิ โตที่ชมอยู่นี้สิงโตในประวัติศาสตร์ สนับสนุนโดยคุณโป้งสลีหรือว่าเฮียโป้งเฟอร์นิเจอร์คุณอำนวยอริยนนท์หรือว่าคุณแดงโกบอ นะครับแล้วคุณเคหมูหยองและขาดใครอีกคนผมยังไม่ทราบนะครับนะ นะครับ ได้สละทุนทรัพย์นะครับนำสิงโตมาทำการแสดงโดยไม่เอาเงินขั้นศาลเจ้ามาใช้จ่ายนะครับนะเสียงปรบมือให้พวกเขาเหล่านี้ด้วย นะครับนะที่มีการแสดงดีๆมาให้พวกเราดูกันนะครับ โอ้ชอบใจตะแปะเห็นป่ะ นะไม่ชอบใจโคตกมั้งเหรอ เออ ชอบใจโคตกมากกว่าถาม และได้รับเกียรติจากอาจารย์พลลูกธนบุรีครับ และนำผักมาให้ทำการแสดง ดูนะครับด้านล่างโชว์สิงโตครับด้านบนโชว์กินข้าวนะ เราเล่นให้ตายเล่นให้ตาย ไม่ต้องอายแล้วลูกเราหิวนะเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไกลลูกเอ้ย เสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับลูกหลวงพ่อโอภาสีครับ